ชีนะออกนอกเขตไม่เดี๋ยวลูกชีนะนะคะกินพื้นที่โหกินพื้นที่คนอื่นสุดๆเลยอะมาเป็นบันไดแล้วโทมัสนะคะตอนนี้โทมัสไปต่อไม่ได้แล้วติด เสาไฟฟ้าของชีนะ อ๋อกระโดดพลาดแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าหนูมีที่รองรับเยอะนะคะนี่ตอนนี้น้องกำลังหาองศาที่ดีในการกระโดดขึ้นมาและหนูก็ทำได้โอ้โห ถ้าหนูตกนี่สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะลูกนะตกไม่ได้นะตกคืออุ้ยหล่นนะคะไอรีนเริ่มหล่นแล้วนะคะไอรีนเอายังไงพี่ลิต้าไม่น่าต่อเวลาเลยค่ะ <laughs> ใจสู้หรือเปล่า <laughs> ไว้ ไม่บอกมา ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทเจ้ากินไก่ปู และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะและวันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนนะคะมาดูการแข่งต่อตัวให้สูงที่สุดนะคะใครชนะได้รับแอดในเมือง Brookhaven RP นั่นไงค่ะเย้ เนื่องจากว่าทาง Brook เนี่ยเขาเพิ่งอัปเดตฟังก์ชันใหม่มานะคะคือฟังก์ชันสามารถเอา prop ซ้อน prop ต่อขึ้นไปเรื่อยๆได้นั่นเองนะคะพี่ริต้าก็เลยอยากจะมาเห็นการ create และความคิดสร้างสรรค์ของน้องๆนะคะในการแก้ปัญหานะคะในการคิดนะคะว่าจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยไปอยู่สูงที่สุดได้นะคะเดี๋ยวเราจะจับเวลากันด้วยสัก5นาทีหรือ10นาทีนั่นแหละค่ะโอเคแล้วก็น้องๆนะคะที่จะมาร่วมเข้าแข่งขันนะคะการต่อตัวในครั้งนี้นะคะมีน้องคอปเตอร์นะคะซันนี่เองมิลลี่น้องออมวชีน้องเอย่าน้องน้ำหนาวน้องพีชชีแคน้องชินะน้องมีนน้องเมลนอนน้อยนะคะน้องน้ำมนน้องโทมัสแล้วก็น้องไอรีนนั่นเองนะคะขอชนะได้ไหมคะตอนนี้ทุกคนอยากชนะหมดเลยนะคะว่าอยากให้พี่ริต้ารับแอดนั่นเองนะคะแล้วถ้าเกิดใครนะคะอยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้านะคะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิดแคทกันนะที่ IG พี่ริต้าค่ะ IG rita_kitcat ตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิดแคทอยู่นะคะลองจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทที่น้องๆใส่อยู่ด้วยนะคะมี6สีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียว7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียนชั้นได้เลยนะคะแล้วก็ล่าสุดเลยนะคะก็คือฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะตอนนี้เปิดขายแล้วนะคะมี2สีนะคะสีขาวกับสีดำนะคะเป็นสกรีนลายริต้าคิทแคทนะคะอย่างที่น้องๆเห็นเลยนะคะคือเป็นสกรีนแบบเนี่ยลายเดียวกันกับใน Roblox เลยนะคะแต่ว่าตัวเสื้อเนี่ยจะเป็นสีขาวกับสีดำนั่นเองนะคะตัวละ390 บาทนะคะมีของแถมจัดเต็มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น photocard นะคะรูปโพลารอยด์ลายเซ็นพี่ริต้านะคะพวงกุญแจ รูปโพลารอยด์ photo booth อะไรพวกนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครซื้อ4ตัวก็จะได้พัดหัวโตพี่ริต้าไปด้วยนั่นเองนะคะก็ฝากด้วยนะคะใครที่อยากได้นะคะคุณบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะเลือกไซส์ให้ดีนะคะแล้วก็ add ไลน์ไปนะคะ add ไลน์ @ritakitcatshop นะคะเพื่อไปสั่งนะคะสั่งเสื้อได้เลยนะคะตอนนี้ก็ทยอยส่งกันไปหลายบ้านแล้วใครมีเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงแล้วคอมเมนต์บอกได้นะคะโอเคค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มดูการแข่งต่อตัวในวันนี้กันเลยดีกว่าไป โอเคค่ะมารถนั่งชิวมาแล้วอู้จิ๊บจิ๊บนั่งไม่ทันจ้ะว่าครั้งนี้พี่ริต้านั่งไม่ทันพี่ริต้ามัวแต่พิมพ์นะคะว่าขอรถนั่งชิวนะคะพี่ริต้าเอ๊ะลืมเปิดเสียงก็ว่าอยู่โอเคเสียงมาแล้วนะคะไปลานภูเขาสีน้ำตาลกว้างๆเลยจ้าวายพี่ริต้านั่งไม่ทัน จริงๆพี่ริต้านั่งไม่ทันโดนน้องแย่งนะคะ ไป จริงๆเสื้อริต้าคิทแคทน่ารักมากนะคือในเกมว่าน่ารักแล้วในชีวิตจริงอะทุกคนคือหลุดมาแบบจากในเกมเลยนะคะน่ารักมากจริงแล้วเนื้อผ้าดีด้วยพี่ริต้าแบบเป็นคนทำของแถมที่น้องเห็นน่ารักน่ารักที่เป็น gift set อะคือพี่ริต้าออกแบบเองเลยนะจริงๆแบบออกแบบเองด้วยความตั้งใจนะคะก็จะขายได้นะคะตัวละ390 บาทนะคะมีไซส์เด็ก S M L XL นะคะส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วนั่นเองนะคะและที่สำคัญนะคะทุกออเดอร์ที่สั่งเสื้อเนี่ยก็จะได้สิทธิ์นะคะลุ้นรับแอดนะคะพี่ริต้าด้วยเพราะว่าตอนสั่งเสื้อพี่ริต้าจะให้ใส่ชื่อ Roblox มานะคะแล้วก็จะมีการสุ่มรับแอดทุกเดือนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพี่ริต้าจะทำเขตให้น้องๆก่อนนะคะไม่งั้นน้องๆเนี่ยจะไปไกลนะคะจะไปไกลเกินไปนะคะโอเคเดี๋ยวพี่ริต้าแบ่งเขตให้เอาตรงกลางเหรอน้องมีกันกี่คนไม่รู้แต่ว่าไม่น่าจะยิ่งใหญ่อะไรมากหรอกใช่ไหมเอาไม่ใหญ่มากแบบใกล้ๆกันเพราะว่าพี่ริต้าจะได้ไม่ต้องบินแบบอยู่ห่างไกลนะฮะไม่ต้องห่างไกลกันมากนะโอเคพี่ริต้าบอกน้องแล้วนะคะว่าจะจับเวลา5นาทีนะคะนี่ตอนนี้ทุกคนนะคะอยู่กันเป็นแบบนี้นะคะนี่เราแบ่งกันนะคะเป็นนี้อันนี้นะคะฝั่งน้ำหนาวนะคะน้ำหนาวอันนี้ฝั่งน้ำมนต์อันนี้ฝั่งน้องมีนนะคะฝั่งไอรินนะคะแบ่งอาณาเขตนะน้องพิมพ์มันต่อยังไงให้ไม่ลบของเก่าเหรอคะนั่นสิของโทมัสนะคะของชีนะของเอย่านะคะวาสนาชาชนะเถิดอะไรนะแล้วก็อมชีนะคะมิลลี่น้องพีชนั่นเองนะคะเริ่มจะซ้ำคนเดิมแล้วโอเคแล้วก็คอปเตอร์อยู่ตรงกลางนั่นเองค่ะเราจะแบ่งเขตกันแบบนี้เลยนะคะพ็อปอะไรก็ได้ใช้ฟังก์ชันพ็อปซ้อนกันได้หรือจะลบพ็อป ข้างล่างแล้วมาต่อข้างบนได้หมดค่ะทุกคนพร้อมยังคะทุกคนพร้อมยังคะอันนี้คือเขตคนดูนะคะสุดยอดมากถ้าพร้อมแล้วโอเคถ้าพร้อมแล้วลบพ็อปจ้ะน้ำหนาวอย่าเพิ่งปีนบันไดค่ะทุกคนต้องเริ่มพร้อมกันนะคะห้ามขี้โกงทุกคนต้องเริ่มพร้อมกันค่ะทุกคนเตรียมตัวทุกคนเตรียมตัวในพื้นที่ของตัวเองค่ะคอปเตอร์นะคะหัวหมอนะคะจะเอาอีก ID มาเข้านะคะมาช่วยเป็น2คนไม่ได้ค่ะชนะรับแอดค่ะ ชนะรับ add นะคะใครเป็นคนชนะรับ add แต่ว่ามีบางคนที่พี่ริต้าเนี่ยรับ add ไว้อยู่แล้วนะคะตั้งแต่เมื่อนานมาแล้วเนี่ยก็จะให้สิทธิ์กับคนที่ได้ที่2ที่3นั่นเองนะคะโอเคจริงค่ะรับจริงถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวนะคะอย่าเพิ่งสร้างบันไดห้ามห้าม แน่ บันไดออกนะฮะถ้าเตรียมตัวนะคะเตรียมตัว3นี่ดูเลยใครโกงนะคะดูออกนะคะ3 2 1เริ่มเอาเลยจ้าเริ่มแล้วทุกคนสู้ๆทุกคนสู้ตายวู้ฮู้เดี๋ยวพี่ริต้าจะไปนั่งดูเป็นคนดูนะคะตรงนู้นดื้อๆคนดู ดื้อๆไปดูซิว่าตอนนี้นะคะใครนำอยู่ข้างบนสุด ดื้อๆสามารถใช้วิธีไหนก็ได้เลยนะคะ วิธีไหนก็ได้แต่ต้องใช้ account เดียวอ่ะ ห้ามใช้ account อื่นมานะคะ นี่ตอนนี้นะคะคนที่ขึ้นไปถึงสูงสุดนะคะรู้สึกว่าจะเป็นไอรีนโหไอรีนเรียกว่าทำเวลาได้ดีมากทำคะแนนได้ดีมากนะคะนี่ชีนะนะคะชีนะ คือถ้าเกิดชีนะเนี่ยมาแบบแนวตั้งอ่ะชีนะจะสูงนะคะแต่ว่าชีนะมาแนวนี้ชีนะออกนอกเขตไม่เด้อลูกชีนะนะคะกินพื้นที่โหกินพื้นที่คนอื่นสุดๆเลยอ่ะมาเป็นบันไดแล้ว <laughs> นี่มันมหากรรมอะไรกันเนี่ยตอนนี้นะคะนี่ตอนนี้นะคะคนที่ขึ้นไปสูงสุดก็ยังจะเป็นไอรีนอยู่นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะสามารถขึ้นไปได้แค่ไหนนะคะตอนนี้ไอรีนที่1นะคะชีนะเป็นที่2นะคะถ้าดูจากความสูงนะคะว้าวที่3นี่น่าจะเป็นคนนี้ค่ะคนนี้ใครน้องมีนนั่นเองค่ะที่3น้องมีนค่ะเนี่ยเปลืองพอสุดๆเลยน้องชีนะเนี่ยเพราะว่าหนูมาเป็นแบบวงกดเคี้ยวของวงกดแบบนี้แล้วไปกินพื้นที่คนอื่นด้วยนะกินพื้นที่คอปเตอร์สุดๆอะ <laughs> คอปเตอร์โดนยึดอาณาเขต <laughs> คอปเตอร์โดนยึดอาณาเขตนะคะแทนที่คอปเตอร์จะได้อยู่ตรงจุดตัวเองนะคะแต่ขึ้นมาก็เจอของชีนะแล้วชีนะอยู่ไหนนะแล้วเนี่ยลูกหรือว่าชีนะหลุดหล่นเหรอโทมัสนะคะตอนนี้โทมัสไปต่อไม่ได้แล้วติด เสาไฟฟ้าของชีนะ <laughs> เฮ้ยอ๋อชีนะอยู่นู่นแล้วเหรอ เฮ้ยเร็วนะคะชีนะลบพ็อปข้างล่างออกนะคะแล้วก็ไปต่อข้างบนนั่นเอง ค่อนข้างสูงแล้วเหมือนกันเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้นะคะชีนะสูงกว่าไอรีนแล้วเพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าไอรีนเนี่ยเตียงนะคะพ็อปน่าจะเต็มแล้ว อ๋อ ฉลาดมากสร้างบันไดนะคะลบพ็อปข้างล่างออกแล้วก็มาสร้างพ็อปตรงข้างบนแทนแต่น้องจะหล่นไหมต้องทรงตัวดีๆไม่งั้นหล่นแน่ๆแล้วนั่นใครเพิ่งมาแล้วโอ้ยเขาแข่งกันแล้วลูกแข่งกันแล้วเอ้ยลืมจับเวลาเพลินไปหน่อยลืมจับเวลาค่ะลืมจับเวลาโอเคเพิ่งจะจับเวลานะคะนับถอยหลัง5นาทีนะคะสู้ๆนะคะทุกคนโอ้ข้างล่างนี่ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะเนี่ยคือ skill การกระโดดขึ้นมาเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าไอรีนเนี่ยเขาฝึกฝนมาเป็นอย่างดีทุกคนดูสิการกระโดดของเขามันพลิ้วไหวมากๆเลยอะที่จะกระโดดขึ้นมาเนี่ยน้องคนอื่นใช้เตียงเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าทำไม่ได้เอ้ารู้สึกว่ายังมีคนอยู่ข้างล่างนะคะใครซันนี่นะคะ น้องๆคะอย่าเพิ่งยอมแพ้นะเพราะว่าบางคนที่อยู่สูงๆเนี่ยอาจจะตกลงมาก็ได้นะคะก็แพ้เหมือนกันนะคะพีซตอนนี้ก็ยังอยู่ข้างล่างนะคะไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่นะคะตอนนี้มีใครอยู่ข้างล่างอีกไหมยี่หว่าเพิ่งมาแน่ๆเลยค่ะลาบน้ำตาลคืออะไร <laughs> น้ำมนต์ก็ยังอยู่ข้างล่างนะคะยังไม่ขึ้นไปหรือว่ายอมแพ้แล้วก็ไม่รู้นะคะคอปเตอร์ก็อยู่ข้างล่างเหมือนกันแล้วไปดูคนอื่นกันคนอื่นอยู่ไหนนะโทมัสอยู่ไหนนี่ช้าๆได้พาเล่มงามนะคะคือตอนนี้คือโทมัสง่วงแล้วกะจะนอนตรงนี้แล้วนะคะกะไม่ไปไหนนะคะนี่อยู่ตรงนี้สวยๆคือโทมัสแข่งไม่เอาอะไรมากนะคะเพราะว่าเหมือนเขาได้รับ add มาตั้งแต่สมัย3ปีที่แล้วนะคะโอ้โหตอนนี้เหมือนแข่งกันอยู่2คนเฮ้ยไม่นี่น้องขนตายาวขึ้นมาแล้วเขาคือใครน้องขนตาน้องเมลปะน่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิดน้องเมลนะคะเขาขึ้นมาแล้วนะอย่าสบประมาทเขาเชียวแล้วก็ตามด้วยน้องมีนะคะข้างล่างน้องเมลน่าจะที่3น้องมีนน่าจะที่4นะคะแล้วตอนนี้ไอรีนถึงไหนแล้วอะไอรีนกับชีนะไม่น่าเชื่อนะคะว่าไอรีนเนี่ยพลิกกลับมาเป็นที่1ได้จากตอนแรกที่ชีนะเขาที่1นะคะแต่ว่าเขาอาจจะช้านะคะก็เลยแบบเสียโอกาสไปนะคะ <laughs> นี่ตอนนี้นะคะเป็นศึกระหว่างน้องชีนะนะคะและน้องไอรีนโอ้โหสูงมากๆไอรีนคือฝึกฝน <laughs> ขอชนะได้ไหมคะฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเหมือนรู้เลยว่าพี่ริต้าจะถ่ายคลิปนี้พี่ริต้าไม่เคยบอกนะคะว่าจะถ่ายคลิปนี้ว้าวสู้ๆนะคะสองคนนี้สูสีกันมากนะคะในขณะที่ข้างล่างยังไงเฮ้ยน้องเมลก็ตามมาแล้วนะโหน้องเมลแล้วพ็อปคือเยอะมากเลยทำไมพ็อปหนูไม่เต็มสักทีอะลูกสู้ๆนะคะตอนนี้เป็นโอ้โหเขาวงกตอะไรก็ไม่รู้นะคะตอนนี้แล้วเป็นยังไงบ้างโทมัสหนูเริ่มง่วงแล้วค่ะหนูนอนตรงนี้ละกัน <laughs> โทมัสเขาว่าแบบแข่งสวยๆนะคะชิวๆยังไงบ้างน้องเมลเฮ้ยน้องเมลอาจจะตามชีนะทันนะว่าไปเฮ้ยแต่น้องไอรีนนี่คือฉุดไม่อยู่แล้วอะพี่ริต้าว่าน้องน่าจะขึ้นไปแบบสูงสุดแบบน่าจะตันอะคิดว่าเพราะฉะนั้นเราต้องจับเอาไว้หูไอรีนน่าจะแบบไม่คิดว่าตัวเองจะมาได้สูงขนาดนี้ดูสิว่าไอรีนเราเคยรับ add หรือยังไอรีนยังไม่เคยรับ add นะคะ ถือว่าถ้าหนูไม่ตกนะเป็นไปได้ที่หนูจะชนะหนูห้ามพลาดเนี่ยกระโดดขึ้นบันไดอ่ะเป็นนาทีที่ลุ้นระทึกใจที่สุดสำหรับพี่ริต้านะคือหนูต้องคิดว่าหนูจะอุ้ยเมื่อกี้หนูกระโดดพลาดอ๋อกระโดดพลาดแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าหนูมีที่รองรับเยอะนะคะนี่ตอนนี้น้องกำลังหาองศาที่ดีในการกระโดดขึ้นมาและหนูก็ทำได้โอ้โห ถ้าหนูตกนี่สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะลูกนะตกไม่ได้นะตกไม่ได้แต่ว่าคงไม่ตกแล้วค่ะน้องเขา professional มากๆนะคะในส่วนของใครเนี่ยชีนะนะคะอ๋อโอเคไอรีนที่2นะคะชีนะเอ้ยไอรีนที่1นะคะชีนะที่2นี่น้องเมลนะคะน้องเมลตามมาเป็นที่3นะคะนี่น้องเมลแล้วน้องมีนล่ะน้องมีนหายไปแล้วนะคนนี้เป็นซันนี่นะคะซันนี่ขึ้นมาแทนนะคะน้องมีนสงสัยจะตกหรือเปล่าน้องมีนหายไปไหนแล้วอะหรือว่าหลุดก็ไม่รู้นะคะ <laughs> น้องมีนหายไปแล้วนะหรือว่าแซงกันไปแล้วอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย ตอนนี้มองไม่ออกแล้วนะคะว่าตอนนี้เห็นแต่ไอรีนไม่เห็นคนอื่นเลยค่ะหรือว่าคนอื่นกำลังขึ้นมาเมลอยู่นี่อ๋อชีนะอยู่นี่ไงโอเคไอรีนหนูแบบโอ้โหสุดยอดอะสุดยอดแห่งการทรงตัว หนูแอบซ้อมมาใช่ไหมเนี่ยลูกอุ้ยสูงมากตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่นาทีเดียวค่ะพี่ริต้าควรกดดันไหมหมดเวลาแล้วอะ <laughs> หรือต่อเวลาให้ดีอยากได้เวลาเพิ่มไหม เวลาเพิ่มและโอกาสเพิ่มนะคะเฮ้ยแต่ดีนะแล้วข้างล่างนี่คืออะไรเนี่ยเราไปดูคนข้างล่างไหมต่อเวลาไหมคะถามน้องก่อนต่อเวลาไหมคะน้ำหนาวบอกเผลอลบต่อเวลาไหมคะจะหมดเวลาแล้วน้ำหนาวโอ้ยน่าสงสารตอนนี้ก็ขึ้นไปกันแทบจะหมดแล้วแหละคงไม่มีใครอยู่ข้างล่างแล้วคอปเตอร์อยู่ข้างล่างนี่หว่าคอปเตอร์กับน้ำหนาวนะคะอยู่ข้างล่างแล้วก็มีใครเนี่ยคนนี้น้ำหวานเนาะอลินนะคะอลินต่อค่ะน้ำมนต์หลุดนะคะอ่ะต่ออีก5 นาทีสุดท้ายจ้า เอาจริงปะอุ้ยพีชทำไมพีชบอกอะไรไปเอาเฮลิคอปเตอร์ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้จ้ะห้ามใช้เฮลิคอปเตอร์มันโกงไปจ้ะแต่ยังไงถึงจะเอาเฮลิคอปเตอร์ยังไงก็โอ้โหสู้ใครนะไอรีนเหรอใช่ไหมไอรีนไอรีนไม่ได้หรอกใช่ไอรีนพี่ลิต้าว่านะในใจไอรีนคิดพี่ลิต้าอย่าต่อเวลาเลยค่ะใช่จบแค่นี้หนูกลัวหล่นคือไม่หนูกลัวหล่นก็กลัวหนูกลัวแพ้เพราะว่าเขาขึ้นมาสูงแล้วไงกลัวว่าเดี๋ยวพี่ลิต้าจะเฝ้าให้นะคะเผื่อแบบน้องไปแล้วแบบมันตันแล้วอะไรเงี้ยแล้วพี่ลิต้าไม่ดูไม่รู้เรื่องนะคะว่าแบบใครขึ้นมาก่อนอะไรเงี้ยตอนนี้นะคะที่หนึ่งยังคงเป็นไอรีนนะคะเสมอต้นเสมอปลายอุ้ย คืออุ้ยหล่นนะคะไอรีนเริ่มหล่นแล้วนะคะไอรีนเอายังไงพี่ลิต้าไม่น่าต่อเวลาเลยค่ะ <laughs> ใจสู้หรือเปล่า <laughs> ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า <laughs> ศรัทธา ไม่มีท้อสู้ชีวิตสุดๆอ่ะ เดี๋ยวคนอื่น อยู่ไหนกันเนี่ย ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน <laughs> ตัวน้องตลกมาก ตัวน้องตลกมากชินะอย่าบอกนะชินะล่วงอ่ะ เฮ้ยจริงปะมีแต่ซากของค่ะตัวหาย อย่าบอกนะว่าชินะตกนะฮะ อ้าวชินะตกจบเลยบอกเลยชินะตกคือจบ พี่ลิต้าบอกแล้วว่าแล้วนึงเฮลิคอปเตอร์มาจากไหนเนี่ยเฮลิเดี๋ยวดูก่อนว่าใครขับ อันดาอ๋ออันดาขับไม่เป็นไรพี่ลิต้าบอกแล้วว่ายิ่งเพิ่มเวลามันยิ่งเสี่ยงนะคะเสี่ยงที่จะตกแทนที่หนูจะได้ที่2ใช่ไหมพี่ลิต้าว่านะถ้าเป็นพี่ลิต้านะพี่ลิต้าจะรู้สึกว่าอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่คิดว่าไม่มีใครอะตามมาทันแล้วแล้วพี่ลิต้าจะค้างไว้เลยพี่ลิต้าจะไม่ไปต่อแล้วอย่างอันเนี้ยไอรีลองชั่งใจดูนะว่าหนูอ่ะจะลงทุนต่อไปแต่เสี่ยงที่จะตกหรือหนูจะหยุดอยู่อย่างนี้แล้วรอเนี่ยหยุดอย่างนี้แล้วรอดีไหมเพราะว่าน้องเมลเนี่ยเขาอาจจะตามขึ้นมาไม่ทันแล้วก็ได้นะถ้าเกิดว่าหนูเสี่ยงขึ้นไปเนี่ยหนูตกเนี่ยแพ้เลยนะคะสิ่งที่หนูทำมาเนี่ยแล้วหนูก็ยังขึ้นไปต่อนะคะก็พี่ลิต้าพูดอะไรหนูไม่ได้ยินหรอกค่ะโอเค น้องเมลนะคะเขาก็ไม่ย่อท้อนะแต่ว่าน้องชีนะเนี่ยเสียดายมากเพราะว่าน้องเขามีความพยายามมากเลยนะคะพี่ริต้าเห็นเลยแต่ว่าดันมาตกนะคะเสียดายเสียดายอันนี้น่าเสียดายจริงๆพี่ริต้าไม่น่าต่อเวลาเลยค่ะแล้วชีนะเขาทำไงต่ออ่ะไหนไหนดูซิ อันไหนคือตึกของชีนะ ชีนะคงพอแล้วแน่ๆเลยอ่ะ น่าสงสารชีนะจังน้องมีน <laughs> น้องมีนยังขึ้นไปอีกเหรอลูกน้องมีนนี่ก็น่าจะขึ้นไปนานแล้วแต่ว่าตกไปแล้วนะคะ อันนี้ของใครเนี่ยอ๋ออันนี้ของชีนะแน่เลยนี่คือซากนะคะซากที่น้องชีนะทิ้งเอาไว้นะคะแล้วโรยตัวลงไป นี่นะคะน้องเมลไม่ย่อท้อนะคะถึงแม้ว่าไอรินจะอยู่ไกลเนี่ยแต่น้องเมลอาจจะคิดว่าไอรินอาจจะตกก็ได้เพราะฉะนั้นตัวเองห้ามท้อแต่ว่าไม่มีใครตามน้องเมลมาเลยนะ ใช่ปะ ไม่มีนะคะจริงๆคนเนี้ยคือใครก็ไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ย ไม่มีตอนนี้ไม่มีเลยกลายเป็นน้องเมลนะคะแข่งกับน้องไอรินกันอยู่2คน คนอื่นไม่มีเลยนะคะ ไม่มีขึ้นมาแล้วหรือเปล่า โทมัสเหรอ โทมัสอยู่ตรงนี้ <laughs> โทมัสคือเอ้ยใช่โทมัสป่ะหรือไม่ใช่ไม่โทมัสใช่ โทมัสอยู่ตรงนี้นะคะนอกนั้นยังไม่เจอใครเลยอะเนี่ยน้องอยู่กันแบบล่างๆหมดเลยอะค่ะไม่เป็นไรนะคะไปซื้อเสื้อริต้าคิทแคทเอาก็ได้โอ้โหอะไรเดี๋ยวน้องอารินแพ้แล้วผ่านเหรอลูกแพ้แล้วผ่านนะคะหนูตกหลายรอบแล้วหนูไม่แข่งดีกว่าล้างแค้นพี่ลิต้าละกันเผาไปเลยงงมากผ่าศพพี่ลิต้าด้วย ร้านพี่ลิต้าย่างงงมากใครนะคะที่อยากได้ลุ้นรับแอดนะคะก็ไปซื้อเสื้อริต้าคิทแคทได้นะคะ1ตัว1สิทธิ์2ตัว2สิทธิ์นะคะ เสื้อในชีวิตจริงนะคะน้องๆโอเคอะถึงไหนกันแล้วเนี่ยโอ้โหตอนนี้พี่ลิต้าบินไปหาไอรินก่อนไอรินพี่ลิต้าว่าพอแล้วนะอย่าขึ้นไปอีกเลยพี่ลิต้ากลัวว่าหนูจะแพ้เนี่ยใครก็ได้เขียนชื่อเราทีสปอตไลท์ให้เราไม่อยู่ที่เดิมคืออะไรนะเขียนชื่อเราทีตรงสปอตไลท์ให้เราไม่อยู่ที่เดิมทำไมต้องเขียนด้วยไอรีนคือตอนนี้น้องๆก็ไม่รู้หรอกว่าไอรีนหายไปไหนไม่รู้นะคะมีแต่พี่ริต้าที่บินได้ก็เลย รู้ว่าไอรีนอยู่ข้างบนแต่น้องเมลอยู่ตอนตรงนั้นคงตามมาไม่ทันแล้วแหละเดี๋ยวนะหมดเวลาแล้วมั้ง น่าจะหมดเวลาแล้วหรือพี่ริต้าไม่ได้จับเวลาน่าจะหมดแล้วนะคะ พอแล้วแหละนี่ก็สูงมากแล้วนะคะ ค้างเอาไว้นะคะโอเค ทุกคน หยุดอยู่กับที่ หมดเวลาค่ะ พี่ริต้าจะบินไปเช็คนะ หมดเวลาแล้วนะคะทุกคนหยุดนิ่งนะคะ โอเคเริ่มจากพี่ริต้าเลยพี่ริต้าอยู่นี่นะคะ แล้วใครคนอื่นอยู่ไหนเนี่ยฉันยืนอยู่นี่เธอนั้นอยู่ไหนอันดานะคะอันนี้อันดาไม่ใช่ แล้วคนอื่นๆล่ะคนอื่นๆอยู่ไหนกันยังไม่เจอใครเลยเนี่ย พี่ริต้าบอกให้อยู่นิ่งนะคะอันดาอันดาอันดาคืออะไรอันนี้ออกมาชี้เหรออยู่นี่นะคะ แล้วใครอีกอะ อ๋อคนนี้นะคะอ๋อก็คืออันดานั่นแหละแปลว่าคนอื่นขึ้นไปได้เยอะแล้วแหละพี่ริต้าก็เลยไม่เจอใคร ฉันนั้นอยู่นี่เอ้าเธอนั้นอยู่ไหนคนนี้คือใครน้ำหนาวนะคะน้ำหนาวอยู่นี่ แล้วคนนั้นคือน้องมีนเอ้ยน้องพีชนั่นเองพีชอยู่นี่นะคะ น้ำหนาวกับพีชนะคะแล้วอันนี้คือใครเฮ้ยใครเนี่ยซันนี่ยังจะต่ออีกขี้โกงนี่นา ซันนี่นะคะขี้โกงยังจะต่ออีกแล้วคนนั้นใครน้องมีนค่ะน้องมีนนอนอยู่นี่ โอเคพี่ริต้าพลาดใครไปปะเนี่ย อันนี้อันดาไม่เกี่ยว ไม่รู้ว่าพลาดใครไปไหมอ่ะเราลงไปดูที่สูงขึ้น อันนี้คือซันนี่ขี้โกง เขาให้หยุดแล้วนะคะซันนี่ไม่หยุดนะคะนี่โทมัสน่าจะอยู่นี่นะคะโทมัสอยู่นี่ โอเคเราขึ้นไปกันบอกว่าให้หยุดนะคะซันนี่ยังขึ้นไปต่ออีก <laughs> ปรับแพ้เลยคนเนี้ยอ๋ออันนี้คือใครอ่ะ ชินะนะคะชินะถือว่าขึ้นมาได้สูงแล้วนะอ๋อแต่ตรงนั้นฝั่งนั้นมีออมมาชีตัวจริงค่ะแปลว่าเมื่อกี้ไม่ใช่ออมมาชีที่พี่ริต้าบอกซันนี่ขี้โกงนะคะซันนี่ตกรอบไปเลยค่ะชีนะนะคะไม่รู้ว่าชีนะกับออมมาชีเนี่ยใครอยู่สูงกว่ากันพี่ริต้าว่าพอๆกันอ่ะเดี๋ยวข้างบนมีใครอันนี้น่าจะเป็นซากนะคะที่ชีนะได้ทิ้งเอาไว้แล้วข้างบนต่อไปมีใครนี่อันนี้คือน้องเมลนะคะน้องเมลนี่น้องเมลอยู่ตรงนี้เลยนะคะถือว่าน้องเมลได้ที่2นะคะน้องเมลได้ที่2ชีนะกับออมบาชีได้ที่3ที่4นะคะแล้วก็นี่นะคะที่1นะคะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะคะเขาอยู่จุดสูงสุดนะคะของภูทับเบิกนะคะสูงนะคะเทียบจากระดับน้ำทะเลนะคะ 1,700 เมตรนั่นเองนะคะนี่และอันนี้คือโฉมหน้าผู้ชนะนะคะได้รับแอดนั่นเองก็คือน้องไอรีนนั่นเองค่ะใจ เดี๋ยวไข่นี่ก่อนใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา
เย้เย้เย้ดูชนะแล้วหนูจะ add พี่ริต้าแล้วนะ
เย้นี่เดี๋ยว add ให้ดูนะคะเดี๋ยวหาว่านี่นะคะไอรีน _คิทแคทฮะกด add friend นี่พี่ริต้าส่งคำขอไปแล้วพี่ริต้าใจ สู้หรือเปล่าเก่งมากๆเลยเก่งมากๆเก่งมากๆทุกคนเก่งมากๆค่ะวันนี้สุดยอดไปเลยขอถ่ายปกก่อน ร่วงโรยกันมาโรยตัวนะคะถ้าจะโรยตัวลงมาโอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้ว โอ้โหกระเด็น เลยนะโอ้ยตัวสูงตัวสูงไอรีนนะคะกระเด็นเลยเพราะว่าสูงมากโอเคทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการมาแข่งต่อตัวให้สูงที่สุดเพื่อรับแอดนะคะในวันนี้นั่นเองก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ลิต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่ายจีด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะตรงหน้าโปรไฟล์จีพี่ลิต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีและอัดคลิปแบบริต้านั่นเองนะคะก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทที่น้องๆใส่อยู่ด้วยนะคะในเกม Roblox นะมี6สีชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะ7 Robux ทำวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียนชั้นได้เลยนะคะและฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะ มี 2 สีนะคะ สีขาวสีดำนะคะ มีไซส์เด็กนะคะ แล้วก็ไซส์ผู้ใหญ่ S M L XL นะคะ 390 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแถมได้ของแถมสุดน่ารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซตรูปภาพพี่ริต้านะคะ หรือจะเป็น photocard พร้อมลายเซ็นนะคะ หรือจะเป็นพัดหัวโตนะคะ รูปพี่ริต้านั่นเองนะคะ น่ารักมาก และที่สำคัญนะคะ เสื้อทุกตัวนะคะได้รับสิทธิ์ลุ้นรับแอดไปด้วยนั่นเองนะคะ ใครนะคะอยากได้นะคะ ก็บอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ แอดไลน์ไปนะคะที่ @ritakitcatshop นั่นเองนะคะ ไปสั่งเสื้อกับแอดมินได้เลยนะคะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย